บอก พวกสูพากันกินผักกะเดาเบิ่งเด้อ ตายไปสูสิบ่รู้จักของแซ่บเด้ ก็เลยจำเอาแค่นั้นล่ะ ตื่นพอโตขึ้นมาก็เลย กินตามคำได้ยินว่า มันชื่อผักกะเดา แต่ถ้าคนไม่มักกินผัก ฝันไปเถอะกัน ยอดเดียวก็ตายคืน โอ้ ขม นั่งกินดูดิ โชว์ว่าปั้นนาดิ นางไม่อยาก สะเดาเดาดาบ เอาป่ะ ให้ป้าป้านะดูหนูป่ะ ได้ไหม เพิ่งเลิกเรียนมาค่ะ อันนี้ก็สิหว่านเข้าปากเนาะ
มันหวาน
ใส่มือหยิบกิน มันบ่ทันใจปอบ เอาอีกแม่มาทำให้ เต้าหู้ นางจะไปกิน จะไปซื้อของกับพ่อ พ่อมารับ ก็เลยไม่อยากกินเยอะ พ่อนางจะไปภาคเหนือ แต่แม่ไม่ไป ให้แม่อยู่บ้าน นะเจ้าค่ะ
เผ็ด
10 นาทีกินผักอย่างเดียว กินอะไรก็แล้วแต่ท่านจะชอบกินแบบไหนนะเจ้าค่ะ
เผ็ด
ไปแล้วมาสวัสดีป้าป้านะกับแม่ก่อน อ่ะ สวัสดีป้าป้านะก่อนเร็ว อ่ะ สวัสดีป้าป้านะก่อน มาทำดู เผ็ดเหรอคะ เดี๋ยวป๊าป๊ามารับไปซื้อของข้างนอก วันพฤหัส เดี๋ยวพ่อก็จะไปเล็กสัน บอกสิคะ ไปเล็กสันไปไหน เล็กสันไปไหนคะ ไปดูฟุตบอล เอ้ย ไม่ใช่ฟุตบอล ไปดูฮอกกี้ใช่ไหม คนนี้ชื่ออะไรคะ ชื่อหนูนาไหม เผ็ดแล้วลูก ไปแล้วสวัสดีค่ะก่อนก็ได้ค่ะ พรุ่งนี้กินแครอทนะคะพรุ่งนี้ไปแครอทใช่ไหมครูให้เอาแครอทไปโรงเรียนใช่ไหมคะพรุ่งนี้ ให้เอาไปทำอะไร ค่อยๆกัดนะคะลูก พอมาถึงก็กินกับแม่เลยชิมนู่นนี่นั่น ที่บ้านเราจะกินอาหารไม่ค่อยเป็นคาบเป็นเคี้ยแล้วก็กินตลอดจะไม่กิน อยากนั่นกินอันนั้นอยากนั่นกินอันนี้ ฝรั่งเขาบ่กินสเปะสปะคือพวกเขาดิหนูนะหัวพวกเขากินอะไรก็ไม่ กินจับจับจับเกียบ
มันไม่ได้กินแจ๊บ
บ่ได้กินจับจับจับเกียบเป็นบ่
ดูสิ
อ๋อโอเค อ๋อมาม่าหมายถึงว่ากินบ่อยๆนะ แต่น้องหนูนาหมายถึงว่าเสียงดังจับจับจับแจบนะคะ น้องนาก็เลยบอกว่าแม่หนูไม่ได้กินจับจับจับแจบไม่ได้กินเสียงดัง จับจับจับแจบหมายถึงกินบ่อยๆนะลูก อันนี้เสียงมันดังจากผักหรอกเคี้ยวใหม่สิเคี้ยวแบบไหน
แบบนี้นะเคี้ยวแบบนั้นนะ แบบนี้นะเคี้ยว แบบนั้นแหละ
โอเค เคี้ยวแบบนั้นเหรอคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเลยสวัสดีก่อนเดี๋ยวแม่สวัสดีด้วย
อ๋อ
เดี๋ยวมาสวัสดีด้วย เดี๋ยวมาสวัสดีกับป้าป้านานาด้วยนะ สวัสดีพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวกันค่ะยกมือสวัสดีพร้อมกัน สวัสดีพร้อมกันค่ะวัดสู้ที่นี่สวัสดีค่ะ